แมนยูไนเต็ดเตรียมออกล่าดาวเตะรายที่4หลังได้มาแล้ว 2 คน และกำลังติดต่อรายที่ 3 อยู่ ความเคลื่อนไหวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่น 2023 เพิ่งจะเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 ในศึกอุ่นเครื่องที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ทำให้เก็บชัยชนะทั้ง 3 เกมที่ลงเล่นก่อนหน้านี้ เอริค เทนฮากกุนซือปีศาจแดง ให้สัมภาษณ์ว่าต้องการคว้าดาวเตะในตำแหน่งกองหน้ามาร่วมทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่ตนและบอร์ดบริหารเห็นตรงกันหลังคว้ามาได้แล้ว 2 รายตามเป็นตำแหน่งกองกลางอย่างเมสันเมาและผู้รักษาประตูอย่างอองเดนโอนานา โดยเป้าหมายสำคัญคนต่อไปที่หวังคว้าให้ได้ คือราสมุสฮอยลุยกองหน้า ดาวโรดอตาลันตามมาช่วยแบบเบาภาระมาคัดแรดโฟ ที่กดไปคนเดียว 30 ประตูในซีซั่น 2022-23 และหากได้ฮอยลุยในวัย 20 ปีแล้วเป้าหมายรายต้นเปเปลุลาชี้ชัดว่า เป้าหมายคนต่อไปคือกองกลางอย่างโซฟิยานอัมราบัตกองกลางชุดอันดับ 4 ฟุตบอลโลก 2022 ทีมชาติโมร็อกโกจากฟิออเรนติน่าที่หวังอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้ฟาบริซิโอโรมาโนเยลข่าวดังเผยว่าปีศาจแดงยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการต่อการคว้าอัมราบัต